คุณยายเป็นอะไรอ่ะ โอ้ไม่เดินมาล่ะ เป็นอะไรคุณยาย นี่คุณยายครับ ทำไมตาเหลวเนี่ย เอา มีพูดให้ละ ที่ฆ่าตัวตายมันอยู่ตรงไหนนะ นี่ขวดแก้วที่เราทำหล่น
กินข้าวยัง
ยัง วัด
หิวยัง
รถตกนะ
ไปกินข้าวก่อนได้ไหม
ทุกคน ที่ฆ่าตัวตายมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ที่จุดเดิมผม มีของ เอา ไอ้แกนี่เมื่อกี้มึงทำอะไรเข้าไปฮะ ก็ดูดิ ก็ดูสิ แกนี่ แกทำร้ายเราเพราะเราเป็นเพื่อนแก ขอดูเกงในหน่อยเกงในลายอะไรโอ้ลายชมพู เกงในลายชมพู แก่ขนาดนี้แล้ว คุณยายแกนี่ไม่ตาเหลือกเลยเนี่ย ถือไม้กระบองคุณยายแกนี่ อย่าตีผมเถอะ ตอนนั้นไม่เงิน คุณยายแล้วอย่ามาทำผมนะอย่าโอเคไหม โอเคเจอแล้ว What the แกนี่ลาก่อนนะยายโง่ มา จุดตรงนี้ มันคือห้องของคุณยาย บัง ไปเดินสำรวจทุกห้องนั่นน่ะ อ๋ออะไรวะ เอ้ย เอ้ย อ๋อ ตรงนี้อ๋อรู้แล้วอ๋อ แล้วอ๋อรู้แล้วโอเค โอเค โอ้โหโอ้โหโอ้โห ลูก อย่าหูตึงได้ไหมเอ้ย ดื้อดื้อ เอามึงหลอกกูอีกแล้ว กด